ดีพีสวัสดีค่ะ ร้านดีพีประดับยนต์โลโปบางละมุงวันนี้เราก็มาอยู่กับ Toyota Estima นะคะ เราจะมาทำการถอดนะคะ เพื่อใส่กล้องถอยกันนะคะ นี่ก็ดึงได้เลยนะคะ ดึงได้เลย ไม่ยากนะคะสำหรับหน้ากากตัวนี้ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่านะคะ แค่ดึงก็ออกมาแล้วนะคะ ถอดปลั๊กไฟขอทางให้เรียบร้อยนะคะ Estima ก็จะถอดง่ายแล้วลูกค้าก็จะมาเจอน็อตนะคะ ทั้งหมด สี่ ตัวนะคะน็อตที่ยึดตัวเครื่องเล่นนะคะ ขันออกมาทั้ง สี่ ตัวเลยค่ะ อันนี้พี่เขาเคยเปลี่ยนเครื่องเล่นมาแล้วเนาะมันก็เลยจะถอดง่ายหน่อยสำหรับท่านใดที่ที่อยากจะต้องการจะถอดนะคะ ก็งัดจากขอบได้เลยนะคะ มันมีขอบให้งัดนะคะ เห็นไหมคะ อ่าเรียบร้อยค่ะแม่ค้าก็จะมาใส่กล้องถอยนะคะ วิธีการถอดง่ายๆนะคะ Toyota Estima จ้า ท่านใดที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ค้านะ ถอดออกมาก็ที่เหลือก็แค่น็อตนะคะ หัวแฉกแค่นั้นเอง ไปแล้วจ้า